สวยแล้ว
มีอะไรเหรอเตง
เตงคือว่าแฟลชไดรฟ์งานของเขาอ่ะเขาน่าจะลืมไว้ที่ร้านหาตะกี้แน่ๆเลยอ่ะ
อ้าว ไม่เป็นไร ตอนนี้ร้านยังไม่ปิด เดี๋ยวเข้าไปดูให้นะครับ
หืมลำบากเตงแย่เลยอ่ะ แต่ว่าเขามีธุระต่อสิ อาจจะต้องกลับก่อน ไว้เตงค่อยเอามาให้เขาวันพรุ่งนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้ครับเตง
ฮัลโหล baby หมาเด็กของพี่ วันนี้พี่มีธุระสิ พี่อาจจะไปหาหมาเด็กของพี่ได้ตอนดึกๆนะคะ
ไม่เป็นไรครับพี่สาวพี่ทำธุระให้เสร็จก่อนเลยนะครับผมรอพี่มาหาอยู่นะ
ครับ จุ๊บจุ๊บ
ในขณะที่จัดการกับผู้ชายที่แตกต่างกัน สำหรับฉัน ไม่เคยยากเลย
คุณโอโซน คุณมาได้ไงคะเนี่ย
ก็วันครบรอบของเราผมดันไปคุยงานที่ต่างจังหวัดอ่ะ วันนี้ผมก็เลยมาชดเชย แล้ว เซอร์ไพรส์
เพียงแค่เป็นผู้หญิงที่ดี ต่อหน้าผู้ชายทุกคน
สวยมากเลยค่ะ
นะครับ
<laughs> โหยฉันเคยบอกคุณแล้วใช่ไหมคะ ว่าอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยอ่ะ ไม่เห็นต้องซื้อดอกไม้แพงๆแบบนี้ให้ฉันเลยอ่ะ
ก็เพราะว่าคุณเป็นคนไม่เคยขอไง ผมก็เลยอยากซื้อให้
ทำตัวประหยัดและเรียบง่าย ไม่ร้องขออะไรจากเขา
เขาอยากแต่งงานกับเตงจริงๆนะ แต่เขาคิดว่าอีค่าธรรมเนียมค่าสินสอดอะไรนั่นน่ะ มันเป็นธรรมเนียมที่น่ารังเกียจแล้วก็เอาเปรียบผู้ชายเกินไปอ่ะ เตงไม่โกรธเขาใช่ไหม
ทำตัวอ่อนโยนและมีน้ำใจ
เขาจะโกรธเต็งทำไมเล่า จริงๆแล้วเนี่ยเต็งก็พูดถูกนะ การแต่งงานจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่การขายลูกสาวหรอก เพราะฉะนั้นบ้านเขาก็เลยจะไม่เอาค่าสินสอดเลยสักบาท
จริงเหรอ เตงเนี่ยคิดเผื่อเขาเสมอเลย น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
วันนี้ไปกินชาบูกันไหม
พี่สาวครับค่าครองชีพที่แม่ให้เดือนเนี้ยผมเอาไปเติมเกมหมดแล้วอ่ะผมก็เลย
กล้าได้กล้าเสีย ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
จริงเหรอครับพี่สาวใจดีที่สุดเลยหรือว่าพี่สาวจะย้ายมาอยู่ที่หอผมเลยผมอยากกินข้าวที่พี่สาวทำทุกมื้อเลยอ่ะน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 ะ
คุณพูดจริงเหรอ ว่าถ้าแต่งงานเนี่ย คุณจะลาออกจากงานมาอยู่บ้านอ่ะ
ทำตัวเชื่อฟัง
คุณแน่ใจนะ ว่าจะยอมรับได้อ่ะ
แน่นอนสิคะ การดูแลสามี เลี้ยงลูก และก็รับใช้พ่อแม่ของสามีเป็นสิ่งพื้นฐานที่สุดของภรรยาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
คุณนี่เป็นคนที่มีทัศนคติดีมากเลยนะ งั้นคุณย้ายมาอยู่บ้านผมเลยไหม เราสองคนจะได้ลองใช้ชีวิตกันก่อนไง
และต้องเล่นตัวให้เป็น
เออ คือว่าที่บ้านของฉันค่อนข้างเคร่งเรื่องนี้ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ย คุณต้องมีบ้านเป็นของตัวเอง แล้วก็ไปเจอพ่อกับแม่ของฉันก่อน เราสองคนถึงสามารถอยู่ด้วยกันได้ค่ะ บ้านนี้แหละ ฉันชอบมากเลย แล้วฉันก็ไปดูมาแล้วว่าทำเลที่เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วย ข้อดีก็คือราคาถูก เวลาผ่อนก็จะผ่อนน้อยลง ช่วยคุณประหยัดได้เยอะเลย
คุณก็รู้นี่ว่าผมเกลียดผู้หญิงแบบนี้ ผมสามารถให้คุณได้ แต่คุณไม่สามารถเอ่ยปากร้องขอผมได้ ผมไม่ชอบ
แต่ครอบครัวเขาฐานะก็ไม่ค่อยดีอ่ะ เขากลัวว่าจะเอาเงินเยอะขนาดนั้นออกมาใช้ไม่ได้สิ
พี่สาวครับ คือพี่ก็รู้ว่าตั้งแต่ผมเรียนจบมา ผมยังไม่มีงานการมั่นคงทำเลยอะทุกวันนี้ครับผมยังใช้ค่าครองชีพของครอบครัวผมอยู่เลยครับ
คุณคิดอะไรอยู่เหรอ จริงๆแล้วเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องใส่ชื่อฉันในชื่อบ้านก็ได้นะ แล้วฉันก็คิดว่าเรื่องค่าดาวเนี่ย ฉันจะออกเพิ่มให้250,000ด้วย ส่วนเรื่องค่าผ่อน ถ้าเกิดว่าเราสองคนแต่งงานกันแล้วเมื่อไหร่เนี่ย เราก็ช่วยกันผ่อนก็ได้ เพราะว่าฉันก็แค่อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองกับสามีก็แค่นั้นเองอะสวัสดีค่ะ อันนี้คือสัญญาของคุณเซ็นได้เลยนะคะ
ขอบคุณครับ
เสร็จแล้วใช่ไหม ถ้างั้นเนี่ยพี่ขอตัวก่อนนะ พอดีว่าพี่มีธุระต่อ
ได้เลยครับ เจอกันนะครับพี่สาว
เจอกันจ้ะ
ไข่มุก ไข่มุก ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันรู้ว่าเธออยู่ไหนนะออกมาเดี๋ยวนี้เลย
คุณเรียกแฟนผมทำไมครับ
ไข่มุกก็เป็นแฟนของผมด้วยอ่ะ นี่พวกคุณกำลังตามหาเธออยู่ใช่ไหม
นี่เป็นแฟนกันหมดเลยเหรอฉันว่านะ ทันทีที่มันซื้อบ้านเสร็จเนี่ย มันก็หายตัวไปเลย แถมยังบล็อกเบอร์บล็อกแชทฉันอีก และตอนนี้นะ ย้ายบ้านหนีไปแล้ว
จะเป็นไปได้ไงครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งจะเจอเธอเอง เฮ้ย เธอก็บอกผมเหมือนกันอ่ะ
ไข่มุกไข่มุกมาเดี๋ยวนี้เลย
พี่สาว
ไข่มุก
พี่สาว
ไข่มุกมาเดี๋ยวนี้
เต งเตงเขาโกรธแล้วนะเตง
พี่สาว
นี่พวกคุณอย่ามาโวยวายหน้าอาคารพวกเรานะคะ
อีไข่มุกอยู่ไหนเรียกมันออกมาเดี๋ยวนี้เลย
อาคารเนี้ยมีทั้งหมด36ห้อง แล้วเขาก็เพิ่งเซ็นคำสั่งซื้อสุดท้ายไปแล้ว อนาคตอ่ะเขาคงไม่กลับมาที่นี่หรอกค่ะ
อ๋อ ฉันรู้แล้ว นี่พวกคุณรวมหัวกันหลอกพวกเราใช่ปะพวกคุณเป็นแก๊งเดียวกันใช่ปะเราจะรวมตัวไปฟ้องพวกคุณถึงนี่แหละ
ฉันจะฟ้องให้หนักเลย
แน่นอนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะพวกคุณ3คนจะฟ้องอะไรเหรอคะ ในเมื่อพวกคุณ3คน แล้วก็ลูกค้าอีก33คน ได้กรรมสิทธิ์ในบ้านทั้งหมดแล้ว แล้วก็เป็นชื่อพวกคุณแต่เพียงผู้เดียวด้วย
อีไข่มุก
โอ้โห ออกเอง250,000ค่าคอม500,000กำไร250,000หน่อๆเลยอะแก ไข่มุก สาวสวยแบบแกเนี่ย ไปที่ไหนก็ทำยอดได้ดีตลอดเลยนะ แต่ว่าตอนเนี้ย พวกนั้นมันกำลังตามหาแกอย่างบ้าคลั่งเลยนะ แถมยังบอกว่าจะรวมหัวกันฟ้องแกด้วยอะแบบนี้แกไม่กลัวเหรอ
<laughs> กลัวเหรอ ไม่เห็นน่ากลัวเลย ถ้าผู้ชายพวกนั้นเนี่ย มันมีความจริงใจ อยากจะใส่ชื่อฉันลงไปบ้าง มันก็คงจะฟ้องได้แหละ แต่น่าเสียดาย ไม่มีสักคนที่อยากจะใส่ชื่อฉันลงไปเลย <laughs> พวกผู้ชายเนี่ย มันไม่จริงใจ
เฮ้ยบอส กูยืมเงิน300,000หน่อยดิ เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยกูให้มึง600,000เลย
จริงเหรอวะ ได้ดิ โห300,000เกมสลับกูเล่นนานๆกว่าจะได้คืนอ่ะถ้ามึงยืมไปแล้วมึงต้องคืนกูนะ
เงินในเกมเหรอ
อืม
เฮ้ย กูหมายถึงเงินจริงๆ เงินบาทอะ
เงินบาทเงินจริงๆ โอโซนกูก็ไม่มีเหมือนกัน นี่กูรอเงินหมื่นดิจิมอนมาตั้งนานยังไม่ได้เลยกูต้องจ่ายค่าบ้านอีกไหมให้ยืมก่อนว่าล่ะขอยืมหน่อยดิ
อะไรวะเสียเวลาชิบหาย
รู้ไหมการเชื่อฟังเมียสามารถทำให้เราพ้นทุกข์แถมเป็นสุขได้อีก
นี่ ดีนะเนี่ยที่พี่ยังมีสติแล้วก็ตอบสนองเร็ว หนูนึกว่าพี่จะให้มันยืมไปซะละ
ที่รักก็หนูวางแก้วแรงขนาดนั้นพี่ก็รู้แล้วว่าหนูไม่โอเคเกือบหลงคนมันแล้ววะล่ะแต่คิดไปคิดมาโอโซนมันก็ไม่ได้มีงานเป็นหลักเป็นแหล่งมันจะหาเงินไหนมาคืนเราได้ปะโชคดีเนี่ย ที่เมียที่ห้ามทัน แสนรู้จริงๆเลยเชียว
บอสแพทริก ตอนนี้แกสองคนก็มีชีวิตที่ดี มีการงานที่ดีอ่ะ อีกไม่กี่เดือนหยกลูกอาก็จะจบแล้ว แกสองคนช่วยหางานให้หยกหน่อยดิ เพราะยังไงซะหยกก็เป็นน้องพวกแกนะ
โอ๊ย
บ้าของเนี่ยเหยียบเท้าไปทำไม
ตักเหยียบเท้า แสดงว่าไม่อยากให้เราช่วย อีกคนก็อาอีกคนก็เมีย งั้นก็ต้องหาวิธีปฏิเสธแบบเนียนๆไปก่อนแล้วกัน อาเช่ครับ คือเรื่องงานไม่ต้องห่วงเลยนะครับ คือบริษัทผมขาดคนอยู่พอดีพนักงานหญิงลาออกกันเยอะเลยเพราะโดนผู้จัดการลวนลามตำแหน่งก็เลยว่างเยอะ งั้นเดี๋ยวผมสมัครงานให้หยกเลยก็ได้ครับ ผมดึงเข้าเลย
นี่แกจะบ้าเหรอแกจะให้น้องแกไปทำงานบริษัทแบบนั้นได้ไงอะ แพทริก อาต้องพึ่งแกนะ
โอ้ย อาไม่ต้องห่วงเลยครับเดี๋ยวผมจัดการให้
หาเกมผิดแล้วว่าแกต้องพึ่งได้ ไปกินหอยดีกว่า
พี่เลี้ยงที่แกจ้างมาน่ะแม่ไล่ออกไปแล้วนะ พี่เลี้ยงถึงจะดูแลดีแค่ไหนเนี่ยก็ไม่เท่ากับลูกสะใภ้ดูแลเองหรอก และอีกอย่างเนี่ยแม่ก็จะไปอยู่บ้านของพวกแกด้วยจะได้ช่วยกันดูแลลูกและก็หลานไง
พี่บอส กรมอุตุเนี่ยเขาบอกว่าทางเหนืออากาศหนาวแล้วอะแล้วพี่ก็จะไปดูงานที่น่าน2 อาทิตย์ไม่ใช่หรอ งั้นก็พอดีเลย หนูเนี่ยจะใช้สิทธิ์ลาพักร้อนของหนู ขึ้นเหนือไปกับพี่ด้วยดีกว่า เราสองคนอะไม่ได้เที่ยวด้วยกันนานแล้วนะ
ใช่พี่ตั๊ก ฉันเนี่ยเห็นคนแชร์คลิปไปเที่ยวน่านเนี่ยสวยมากเลยนะ แล้วตอนนี้เนี่ยฉันเองก็เพิ่งท้องได้แค่2 เดือนเองอะยังเดินทางสะดวกอยู่ แต่เห็นเขาบอกว่าอากาศหนาวเนี่ยไม่ค่อยดีกับเด็กกับผู้สูงอายุเท่าไหร่อ่ะ ที่รักเราไปเที่ยวด้วยกันไหม
ไปทำบ้าอะไร ว่างมากนะเหรอ งานการไม่ต้องทำกันแล้วมั้ง
อยู่ๆก็เปลี่ยนเรื่องกระทันหัน แสดงว่าตั๊กไม่อยากให้แม่มาอยู่ด้วย เราไม่มีงานแต่บอกว่ามี งั้นแสดงว่าอยากให้เราเป็นคนปฏิเสธเอง สะใภ้กับแม่ผัวอยู่ด้วยกันบางทีก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เราต้องหาวิธีช่วยเมียซะแล้ว ก็ดีเหมือนกันนะ ไปทำงานด้วยแล้วก็เที่ยวด้วยงั้นก็แสดงว่าเรามาอยู่บ้านทั้งเดือนนึงงั้นช่วงนี้ก็หาช่างมาทำเฟอร์นิเจอร์ที่มันเสียหายดีกว่าไหมไอ้สีผนังบ้านเราก็เก่าแล้วเดี๋ยวให้ช่างมาทาสีเพิ่มดีกว่านะทีหลังเนาะแม่ครับ แม่มาอยู่บ้านผมได้เลยนะฝากเข้าบ้านด้วยนะจ๊ะ
โอ๊ยไม่เอาหรอกอยู่บ้านแกแม่ก็เหม็นสีสิ แม่ไปอยู่บ้านแพทริกดีกว่า
ได้ดิแม่ เดี๋ยวให้ไข่มุกดูแลนะ
ดื่มสิ
นี่แม่เอาซุปอะไรให้หนูดื่มเหรอคะ หนูดื่มซุปนี้มาเดือนกว่าแล้วอะแล้วเวลาที่ดื่มทุกครั้งเนี่ยรู้สึกคลื่นไส้ตลอดเลยค่ะ แถมยังไม่สบายตัวอีก
ไม่ว่ายังไงอ่ะแกก็ต้องดื่มน้ำสมุนไพรสูตรลับนี้เขาบอกว่าถ้าดื่มน้ำสมุนไพรนี้นะแกจะคลอดลูกชาย
สมุนไพรสูตรลับเหรอคะ นี่แม่เอาสูตรลับนี้ให้หนูดื่มมาเดือนกว่าเลยเหรอ แม่ทำลายลูกของหนูอะคะ หนูจะไม่ดื่มต่อไปแล้ว
แกไม่มีสิทธิ์เลือกเข้าใจไหมแกต้องมีหลานชายให้ฉันดื่มเดี๋ยวนี้เลยดื่ม
โอ้
เฮ้ย
โอ้
แพทริกมาดูไข่มุกเร็วไปเลยไม่รู้อ่ะ เดี๋ยว
คนไข้ได้แท้งแล้วค่ะ และส่งผลให้อนาคตไม่สามารถมีบุตรต่อได้